สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหลิงอึ๋งนะครับกับอีซูซุสงวนไทยนะครับวันนี้เรามาเดินทางนะครับก็คือมาท่องเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนะครับกับ ด้านหน้าด้านหลังผมเนี่ยเป็น พระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมที่มีขนาดใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมหมุนลากภาพให้ดูอีกทีนึงครับ นะครับ นี่คือประชาชนที่มาที่วัดหลิงอึ๋งนะครับ พูดอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับเป็นภาษาเวียดนามนะครับวัดหลิงอึ๋งนะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นเก็บบรรยากาศของประเทศเวียดนามมาฝากกันนะครับซึ่งบรรยากาศโดยรวมก็คือคนที่วัดนี่สวยมากโดยเฉพาะเป็นวัดที่ติดทะเลเดี๋ยวไปดูนะครับ คือ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มา ไหว้พระขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่ง เจ้าแม่กวนอิมเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่เขาบอกว่าขอพรอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทุกชนชาติทุก ประเทศอยู่ที่นี่นะครับนี่คือด้าน ด้านล่างที่เป็นหาดนะครับเห็นไหมฮะ วิวสุดลูกหูลูกตานะครับตรงนี้เป็นเวียดมาเวียดนามกลางนะครับ ก็ ด้วยคณะอีซูซุนะครับวันนี้ก็ พามาเที่ยวแล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็เจอทั้งคนไทยคนจีนนะครับ มากันเพียบนะครับเพราะว่าถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศ เวียดนามอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกนะว่าประเทศเวียดนามทำเรื่องการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่สุดๆแล้วก็ที่เนี่ยก็มี โบสถ์ของวัดพระแก้วด้วยนะครับที่จำลองมาอยู่ที่นี่นะครับ เป็นบริเวณใต้ฐานของเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่นะครับ ด้านหน้านะครับนี่คือทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจดีย์ใหญ่หนึ่งเจดีย์แล้วก็เป็นสวน นะครับบอนไซอยู่ด้านนี้แล้วก็มีพระพุทธรูป ที่เป็นเซียนต่างๆนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปด้านดูนะครับเป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นจำลองมาจากประเทศไทยนะครับจำลองวัดพระแก้ว นะครับด้านนู้น ด้านนี้ก็เป็นพระพุทธพระแก้วมรกตนะครับจำลองนะครับก็เป็น ดูจากแล้วน่าจะเป็นโลหะนะครับก็ จำลองรูปแบบมานะครับด้านนี้ นะครับซึ่งดูทั้งศิลปะทั้งอะไรก็น่าจะใช่นะครับมาจากประเทศไทยทั้งหมดนะครับด้านนี้ ด้านนี้ก็ทำลักษณะคล้ายๆ ประตูเมืองนะครับแล้วก็มีชื่อวัดอยู่ นะครับชู่หลิงอังนะครับอันนี้ผมอ่านแบบคนไทยนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับและนี่คือด้านล่างของเจดีย์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่ นะครับสูงมากนะครับ ด้านในขององค์เจดีย์ก็จะมี ประดิษฐานของเทพต่างๆนะครับ นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าประเทศเวียดนามในปัจจุบันเนี่ยก็ เน้นเรื่องการท่องเที่ยวขึ้นมานะครับแล้วก็ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนสิ่งที่ยังเป็นเขาเรียกอะไร เป็นคีย์ที่เขายังทำไม่ได้อยู่ก็คือเรื่องของอาหารนะครับเพราะหลังจากที่ไปทานอาหารหลายๆที่มาเนี่ยผมก็ยังมั่นใจว่า อาหารไทยเรา ด้วยด้วยด้วยความที่ เราเป็นคนที่พิถีพิถันในเครื่องปรุงหรือรสชาตินะครับ ก็ตะกี้ได้คุยกับไกด์นะครับไกด์ก็บอกอาหารเวียดนามเนี่ย เกือบทุกอย่างมีอยู่สองชนิดคือ จืดกับจืดมากอันนั้นไกด์ก็แซวเล่นนะครับเพื่อนๆครับนี่คือไกด์ของเราในทริปนี้นะครับ
สวัสดีคร
น้องัไทยน้องไทยเป็นคนเวียดนามพูดภาษาไทยชัดมาก
บ ขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วก็ตะกี้พาไปกินเกลือ นะครับแต่อันนั้นแต่นั้นแต่นั้นออกอากาศไม่ได้
<chuckles> กาแฟ กับ
<laughs> ออกอากาศไม่ได้นะครับก็โอเคพี่ถามนิดนึงวัดที่เรามาเนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงครับ
<chuckles>
เอาชื่อวัดแบบอ่านถูกต้องหน่อย
ครับ วัดนี้เราเรียกว่าวัดลิงอึ๋งนะครับ
หลิงอึ๋งครับ
ลิงอึ๋งถ้าแปลภาษาไทยนะครับ ก็คือวัด อ่าลิงก็คือศักดิ์สิทธิ์นะครับ อึ๋งก็คือขออะไรได้อย่างนั้นนะครับ เรียกว่าวัดศักดิ์สิทธิ์ขออะไรได้อย่างนั้นนะครับ เรากำลังอยู่ที่วัดลิงอึ๋งแล้วก็เป็นอยู่ที่เมืองดาหนังนะครับ
อืม ดานัง
เป็นเมืองที่
ถ้าคนไทยจะเรียกดานังจริงๆแล้วเรียกว่าดาหนัง
ใช่ ใช่เรียกว่าดาหนัง
ดา ทำไมดูเจริญเจริญกว่าเอ่อโฮจิมินห์เจริญกว่าไส้งอนใช่ไหม
นะครับ อ่าอันนี้เป็นเมืองเจริญที่สุดของภาคกลางแต่ไม่เจริญเท่ากับอ่าเมืองฮานอยภาคเหนือ
ยัง
กับเมืองโฮจิมินห์ภาคใต้เพราะว่าโฮจิมินห์กับฮานอยเป็นเมืองหลวงของเรานะครับ
อืม อ๋อก็คือตกลงมีเมืองหลวงสองเมืองแต่อันนี้ก็อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นเมืองหลวงภาคกลางเจริญสุด่
ใช่ก็คือฮานอย แค แค่เมืองเจริญที่สุดของภาคกลาง
อืมอืม
นะครับแต่เมืองดาหนังตอนนี้คนเวียดนามก็จะบอกว่าเมืองน่าอยู่ที่สุดของเวียดนาม
ใช่ไหมดูดูสะอาดดูทันสมัย
ใช่ดูเป็นเมืองสะอาดเป็นเมืองเจริญเร็ว
อืม นะครับก็ขอบคุณไทยมากครับที่ให้คำแนะนำครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ขอบคุณมากเชิญเลยครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ตลาด กลางคืนของ เวียดนามนะครับก็ ในตลาดนะครับก็ มีของหลายๆอย่างที่ขายนะครับ ก็คงคล้ายๆกับบ้านเรานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมัสซาจนะครับก็จะเยอะนิดนึงนะครับคนที่นี่ก็ชอบมัสซาจกันมากนะครับส่วนใหญ่ก็รับนักท่องเที่ยว นะครับ ที่นี่เขาบอกแล้ว ว่าไกด์ก็บอกนะครับไกด์เป็นคนเวียดนามบอกให้ต่อเยอะ นะครับ ก็วันนี้พาชมบรรยากาศ ดูคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่คิดจะมาประเทศเวียดนามนะครับก็เป็นเป็นตอนสั้นๆของพวกเรานะครับ RACE Society ไหนๆก็มาแล้วก็เก็บบรรยากาศเรียวๆไปฝากนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆกำลังมาลงเรือมะพร้าวหรือเรือกระด้งนะครับ นะครับนี่ผมมากับอาจารย์สองท่านนะครับ นี่คือข้างหน้านี่คือสนุกสนานร่าเริงนะครับ
โอเค
ตอนนี้เราก็อยู่ในเอ่อพลพายเราเป็นสุภาพสตรีนะครับเป็นผู้หญิงนะครับนี่พลขับของเรา นะครับคือถ้าเขาเรียกกันจริงๆที่นี่เขาเขาเรียกเรือโคโคนัท นะหรือเรือมะพร้าวนะครับ แต่ไกด์เราก็บอกว่าเป็นเรือกระด้งนะครับ
Thôi, hai xui thôi. Tiếp đồ món cho năm ngàn mười ngàn chị Minh Khương.
Bứt chấm bứt chấm bứt chấm bứt ô. Tất cả tên dồn vô. <laughs>
Sáng bừng đêm, sáng đưa đi, sáng đưa đi, đừng làm bóng che khuất mãi làm ấm bóng thuyền anh dù ở
เช้าวันนี้ผมอยู่ที่เมืองฮอยอันนะครับ ก็วันนี้เข้ามาเยี่ยมในส่วนของ เอ่อ ศาลเจ้าโบราณนะครับ เมืองฮอยอันเป็นเมืองที่มีประวัติยาวนานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นศาลเจ้าที่เหมือนกับเป็นแหล่งที่เขาเรียกว่า เอ่อคนมากราบไหว้นะครับ ประวัติยาวนานของฮอยอันเนี่ย มีมานับพันปีนะครับ ตั้งแต่ก่อนสมัยอยุธยา นะครับ เป็นศาลเจ้ากวางตุ้งนะครับ ของเมืองฮอยอันนะครับ วันนี้มีก็มีทั้งไกด์ไทยและก็ไกด์จีนนะครับ ที่เข้ามาร่วมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาสักการะขอพรกันที่นี่นะครับ นะครับ ขอพรให้เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรายการ RACE Society ในช่องห้าเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ ตอนนี้เดินอยู่ที่บานาน่าฮิลนะครับ บริเวณที่เรียกว่าสวนดอกไม้นะครับ เดี๋ยวผม เปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นที่ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศก็คือเป็นสวนดอกไม้และด้านล่างก็มีวัดนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมา ต้องบอกก่อนว่าบานาน่าฮิลอยู่บนยอดเขานะครับ ที่มีความสูงนะครับ จากระดับน้ำทะเลค่อนข้างมาก นี่คือบริเวณที่คุณเห็นนะด้านออกไปไกลๆนั่นคือ อยู่บนเมฆเลยนะครับบานาน่าฮิลนะครับ คือเมื่อก่อนเรียกบานาน่าฮิลตอนนี้เรียก บาน่าบาบาน่าฮิลนะครับ แหล่งท่องเที่ยวอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ คนของเวียดนามที่มีคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็ ด้านบนเนี่ยก็จะมีตึกอยู่ห้าตึกนะครับเท่าที่ทราบมีอยู่ประมาณสองร้อยห้องสองร้อยห้องเนี่ยคนทัวร์ไทยเนี่ย แทบจะเรียกว่าจองไว้เกือบหมดตลอดนะครับ ก็คือจองได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ตลอดเพราะฉะนั้นคือบรรยากาศเนี่ยคือเวลาเราเดินทางเนี่ยนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งซึ่งหาซื้อทัวร์ในเมืองไทยได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็มีมัคคุเทศก์นะครับ นี่คือหน้าหน้ามัคคุเทศก์ของพี่ๆนะครับนะครับ อยู่ในกล้องเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อโต้งครับ
สวัสดีครับ นะครับ ก็เป็นมัคคุเทศก์ที่นำทางการเดินทางในครั้งนี้
อืมมาจากประเทศไทยครับ
นะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสะดวกสบายขึ้นมาเยอะเมื่อก่อนเวลาเรามาเวียดนามเนี่ยบางคนก็กลัวเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้คือค่าครองชีพเวียดนามเนี่ยคือเทียบเท่าก็สูสีกับประเทศไทยนะครับ ถือว่าเราเที่ยวได้อย่างสบายๆแล้วก็ บานาฮิลเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านไม่แพงเท่าไหร่ นะใช้ใช้ budget ไม่แพงเท่าไหร่นะครับนี่บรรยากาศหนึ่งของบานาน่าฮิลนะครับก็คือ สะพานอันนี้เป็นเหมือนสะพานที่เดินอยู่บนบนหมอกแล้วก็มีรูปมืออันใหญ่ นะครับ โอบ กอดสะพานไว้นะครับเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของบาน บานาฮิลนะครับจะเรียกบานาน่าฮิลตลอดนะครับเป็นจุดหนึ่งซึ่งผมแนะนำเลยนะครับถ้ามาแล้วก็ต้องมานะครับช่วงนี้ประมาณสักเอ่อสี่จะห้าโมงเย็นแล้วครับคุณเห็นหมอกไหมครับ คือหมอกมองจนแม้กระทั่งไม่เห็นว่าตรงสะพานเนี่ยนะครับ มีคนอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวนะครับชอบมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้นะครับที่นี่ นะครับ คือแล้วมันดูอลังการมากนะครับคือตอนนี้ที่เราเดินอยู่เนี่ยครับไม่ได้เดินอยู่บนคือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่หมอกก็ได้เราเดินอยู่บนบนเมฆเลยนะครับสะพานอันนี้นะครับ เส้นถนนพุทธสาครนะครับ ตรงไปนะครับสมุทรสาครมีร้านเนื้อตุ๋นกับหมูตุ๋นที่ผมบอกเลยว่าเป็นร้าน local แล้วก็ผมก็แวะทานบ่อยมากเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับก็คือเราไปในร้านที่บางคนไม่รู้จักแต่อร่อยและร้านนี้ก็ติดอันดับร้านเนื้อตุ๋นที่อร่อยนะครับอันดับต้นๆแถวนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปชิมกันดูครับว่าเป็นไงกันบ้าง ทุกครั้งมากินน่าจะประมาณร้อยครั้งทุกครั้งคุณป้าก็จะพูดเหมือนเดิมว่าจำไม่ได้นะครับแต่ก็จะจำได้ทุกครั้ง เพื่อนๆครับมันมีเหตุผลที่ผมมาทานร้านนี้แล้วก็ทานประจำนะครับตั้งแต่เมื่อก่อนตอนทำสนามแข่งก็เพราะว่าเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามายังไงนะครับบอกเลยนะครับว่าปกติมาเนี่ยจะสั่งสองอย่างก็คือหนึ่งเกาเหลาทุกอย่างนะครับไม่ใส่เนื้อสดนะครับแล้วก็ เนื้อเปื่อย พิเศษเดี๋ยวลองมาดูครับนี่มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้คือให้ดูก่อนว่าที่ผมสั่งมาประจำคืออันนี้คือเนื้อเปื่อยนะครับ เนื้อเปื่อย ล้วนๆนะครับนี่คือเหตุผลที่ที่สั่งเนื้อเปื่อยล้วนๆดูสิครับ มาแบบนี้เลยมาเป็นตอนๆนี่ปกติคือมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้คือทุกอย่าง ปกตินะครับเวลาสั่งเนี่ยฮะ แล้วแต่ความชอบที่นี่มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อบอกเลยว่าไม่ไม่ใช่บรรยากาศของ เกาเหลาข้างทางคืออันนี้คือโอเคมาก ดูดีมากดูดีมีชาติตระกูลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองชิมดูนะครับปกติเวลาผมชิมก็นะครับพริกนิดหนึ่งน้ำส้มนิดหนึ่ง นะครับ นี่คือจัดกันแบบปกติชีวิตประจำวัน แล้วก็เพื่อความเป็นเบาหวาน นะครับนิดหนึ่งอันนี้คือทุกอย่าง คือ เวลาเราทานเนื้อเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราก็ต้องได้เนื้อ อืม เอาแบบจริงๆ ผมใช้วิธีนี้ทุกครั้งย้ายที่ แล้วนี่คือไม่ใช่ว่ามาถ่ายทำแล้วป้าแกให้แบบนี้นะฮะแกให้แบบนี้มาตลอดนะครับ
Okay.
นี่คือ เนื้อเปื่อยขอโทษนะอาม ละลายในปากฟินมากนะครับอันนี้ฟินมากคือบอกเลยว่าเนื้อเปื่อยเนี่ยคือละลายในปากจริงๆแล้วก็ เนี่ยครับให้แบบเนี้ยแล้วไม่ได้แพงเลยนะครับจริงๆ ผมกินตั้งนานผมไม่เคยถามราคานะน่าจะประมาณแปดสิบบาทป้าครับราคาเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบบาทมาแบบเนี้ย มาแบบเนี้ย อืม เนี่ยคุณดูสิว่าถ้าในราคาแปดสิบ นะครับแล้วคุณภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยผมเชิญชิมเลยแล้วก็จะมีหมูมีหมู นะครับเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเอาเกาเหลาหมูมาให้ดูด้วยนะครับ อันนี้นะครับหมูนะครับอันนี้คือเกาเหลาหมูโอ้โหเนื้อเนื้อหมูก็เหมือนเดิม นะครับมาเป็นตอนๆนะครับชิม อืม แต่สังเกตนิดนึงคือร้านเนี้ยจะติดหวานนิดนึงเพราะอะไรเจ้าของร้านเนี่ยคุณป้าเนี่ยมาจากเพชรบุรีนะครับเราเคยคุยกันอยู่ก็คือ แล้วก็อันนี้อีกงานหนึ่งมาแล้วของเด็ดที่ห้ามพลาด นะครับ คือ กะเพราเนื้อตุ๋น นะครับ อันนี้คือผมบอกเลยนะว่า หมูโคตรฟินเลย นะครับหมูเนื้อสุดท้ายอันนี้แยกไปแล้วก็อันนี้เข้ามา การรีวิวที่ดีก็พูดชัดเจนผมบอกเลยว่าร้านคุณป้าหวานนิดหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญคือเนื้อทั้งหมูตุ๋นทั้งเนื้อตุ๋นโคตรนิ่มคุณดูสินี่กะเพราอ่ะ
Okay.
กะเพรานี่จานเท่าไหร่ครับ นี่กะเพราหกสิบอะดูสิ คือแบบให้แบบ เนียนเนียนกริบละลายในปาก แต่ข้อสำคัญสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานไม่ติดหวานก็บอกคุณป้าได้ว่าไม่ติดหวานเพราะร้านเนี้ยผมบอกเลยนะ ทุกอย่างสำหรับคนอย่างตัวผมเนี่ยผมเป็นคนเพชรบุรีผมชอบอะไรหวานๆแต่ถ้าคนอื่นที่ไม่ติดหวานบอกคุณป้าได้ว่าลดหวานลงนิดนึงแล้วเนี่ย ที่บอกเนี่ย พิเศษแปดสิบบาทแล้วคุณดูสิไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนี่ยให้มาแบบเนี้ยไม่ได้ให้มานิดเดียวนะให้มาแบบ เนี่ย คือ จัดหนักอ่ะคือมาครบอ่ะแปดสิบบาทแต่ที่ผมสะใจที่สุดคือเนื้อ สำหรับคนที่ชอบเนื้ออันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับคือ อยู่ตรงนี้เองพุทธสาครเส้นข้ามมาจากเพชรเกษมมุ่งหน้าสมุทรสาครนะครับมองไปทางซ้ายมือนะครับเห็นป้ายตี๋ดำนะครับมากลางๆทางแล้วแหละฮะเกือบจะโผล่เอ่อเกือบจะโผล่ข้ามสะพานมาหนึ่งสะพานอ่ะสะพานสูงมาแล้วก็มองไปทางซ้ายมือรับรองอร่อยแน่นอนนะครับในราคาประทับใจ พิเศษแปดสิบบาทธรรมดาหกสิบบาทโคตรถูกโคตรอร่อยเบาๆนะครับกับรายการ RACE Society ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหม่ำต่อนะครับ